มาวัดภูพร้าวค่ะมื้อนี้ วัดภูพร้าวจังหวัดอุบลราชธานี วิวสวยผุนแม่น้ำโขง แม่น้ำโขง แนวลานเพิ่นงามงามนี่ ยามมื้อคืนมันสิสะท้อนแสง ออกแสงสีเขียว พาทุกคนมาเที่ยวกันเนาะจ้าเนาะเบิ่งวิวกันงามๆเด้อ เบิ่งวิวงามๆกัน ดูวิวสวยๆกัน นี่ค่ะ วิวสวยๆแต่ซ่อนแสงหน่อยๆหนึ่ง ฝนแม่น้ำโขง ดูวัดค่ะ มันงามๆ สวยงามอลังการ เซลฟี่ เซฮัลโหลผู้สาว สาวนาจะรวย
รวยน้ำใจ
จริงเหรอ ไปวิวน่ะนั่ง ผุนไปมุมผุนสุดโมหนู
เอออยู่ไปอีกปะเดี๋ยวหาเลยส้ม
น้องมี
เกลือเพิ่นก็ใส่ยากกว่าหมู่
อืม ไปวิวผมมันสวยกว่า มาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อย
ถามความรู้สึก สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
คุ้มไหม
ไม่ค่ะเงินหมด <laughs> ป้า
พาทัวร์พาทัวร์ทั่วเขต <laughs> เมืองอุบลเลยค่ะ มีอีกบ่เนาะทัวร์นี่สามร้อยห้าสิบบาททัวร์ทั่วอุบล
พาไปถ่ายอยู่พี่พี่แสงมันจังพี่
อันนี้เขาเรียกนกอะไรคะเนี่ย วัดภูพร้าวจังหวัดอุบลเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งนำกัน เป็นพามาเที่ยว ไปก่อนรถไฟทายก่อนก็ทายเอา นี่ค่ะ วัดภูพร้าวนั่นนี่นะ นักท่องเที่ยวบ่หลายปานใด แต่ว่าเพิ่นก็มาอยู่ วันนี้มาเบิ่งทางหลังค่ะ ทางหลังว่าประมาณทุ่มสองทุ่มจั่งสิงาม มันเปิดไฟ จะมีแสงสะท้อน ระยิบระยับ นี่ค่ะ ต้นโพ แสงสะท้อนตอนกลางคืนมันสิงามอยู่เด้อนี่ มาดูวิวช่อง จะแนมเห็นช่องเม็ก มาดูวิวกัน วิวแม่น้ำโขง อันนี้เป็นศาลาไม้ มาพี่มา ศาลาไม้ทรงเก่า มุงหลังคาด้วยไม้ มุงหลังคาด้วยไม้เป็นแผ่น อันนี้ค่ะวิว วิวแม่น้ำโขง มีแต่ป่าไม้สวยๆเลย ที่แนมเห็นทางฝุ่นก็คือ ตม.ช่องเม็ก เห็นไหมคะ ตม.ช่องเม็ก แม่น้ำโขง อันนี้แม่น้ำโขง นั่นก็คือ ตม.ช่องเม็ก นี่ศาลาไม้ ศาลาไม้ มาพี่ มาทางพี่ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จบคลิปเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อ ฮะ แม่น